เคยเจออาการเหล่านี้ไหมครับ เนี่ย ใบเป็นรูพรุนเลย บางคนบอกว่า ผมฉีดยาตลอดนะ ฉีดยาทุก 7 วัน 10 วันเลยเนี่ย แต่ว่าใบยังเป็นอยู่แบบเนี้ย เคยเข้าสวนและสังเกตในช่วงเย็นๆไหมครับ เราจะเจอแมลงปีกแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วงกุหลาบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงค่อมทองนะครับ พวกเนี้ยเป็นแมลงกินใบนะครับ ไม่ว่าท่านจะพ่นสารเคมี ถ้าท่านพ่นไม่ตรงกับตัวสารเนี่ยแมลงมันก็ไม่ตายนะครับ อย่างแปลงเนี้ยแปลงนี้บอกพ่นทุก 7 วันนะครับ แต่ว่าพ่นอะบาเมกตินนะครับพ่นไทมีท็อกแซมสลับกันนะครับ ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถกำจัดพวกแมลงปีกแข็งได้นะครับ แนะนำเลยครับไอ้พวกเนี้ยจำพวกเนี้ยต้องพ่นโดยตรงนะครับ ยิ่งพ่นตอนเย็นได้พ่นให้โดนตัวได้ยิ่งดีนะครับไซเปอร์นะครับไซเปอร์เมทรินตัวนี้พ่นปุ๊บตายปั๊บเลยไดอะซินอนหรือว่าจะเป็นตระกูลไซเปอร์บวกโปรฟีก็ได้แลมด้าไซฮาโลทีนหรือคาบาริลที่รู้จักกันในนามเซเว่นนะครับพวกนี้แนะนำเลยครับพ่นแมลงปีกแข็งตายจบเกลี้ยงครับ